เอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าคนแต่ละวันนั้นดวงโชคลาภของท่านเลขอะไรเด่นนะครับแล้วก็การทำบุญเสริมดวงจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับไปชมกันต่อนะครับการทำบุญเสริมดวงครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับหนึ่งเลยครับไปขอพรองค์พญานาคพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลเลขนำโชคคือ3 4 6 5 7 3 4 6 5 7ครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับไปกันต่อนะครับคนวันจันทร์เนี่ยทำบุญด้วยการสร้างพระถวายน้ำดื่มนะครับเลขนำโชคคือ72394ครับ72394ครับคนวันจันทร์คนวันอังคารเป็นยังไงบ้างคนวันอังคารมีโอกาสที่จะมีโชคจากบ้านเลขที่จากผู้ใหญ่นะครับเลขนำโชคคือ42987นะครับ42987ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็ทำบุญโรงพยาบาลนะครับวันพุธกลางวันนะฮะมีโอกาสไหมมีโอกาสจากเบอร์มือถือนะครับเลขมือถือจะให้โชคครับ734906ครับ794306ครับทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่นะครับแล้วก็ถวายน้ำดื่มนะครับคนวันพุธกลางคืนมีโอกาสมีทรัพย์ไหมมีครับมีโอกาสมีทรัพย์จากความฝันจากการเสี่ยงโชคจากคนใกล้ตัวเลขนำโชคคือ1756ครับ1756ทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟนะครับวันพฤหัสบดีเป็นดวงรับทรัพย์ไหมรับทรัพย์นะครับเลขนำโชคคือ18390ครับ18390ครับทำบุญใส่บาตรในวันเกิดตัวเองนี่แหละครับเอาละฮะไปต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับวันศุกร์ไม่โดดเด่นครับลองดูแล้วกันนะครับเลขนำโชคคือ75149ครับ75149ครับทำบุญเสริมดวงด้วยการทำบุญโรงพยาบาลแล้วก็ถวายน้ำดื่มนะครับคนวันศุกร์นะฮะอ่ะคนวันเสาร์ครับวันเสาร์เรื่องโชคไม่เด่นครับแต่ว่าจะมีโชคจากบ้านเลขที่นะครับเลขนำโชคคือ70943ครับทำบุญด้วยการซื้อยาถวายพระภิกษุสงฆ์นะครับยารักษาโรคนะครับแล้วก็ถวายน้ำดื่มก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญที่ดีเสริมดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในแต่ละวันนะครับและนี่คือ